โคตรที่จะใหญ่
หน่องามค่ะ
ทันไหม
อืม
สวยมากเลยครับ แน่นเนื้อแน่น
ใช่ ว้าว
เอาเลยครับเอาเลยสิบ่ได้อยู่ป่าผู้เดียวซะบ่ ขึ้นบ่ได้บ่ให้เมียนำเด้ฮะ ขึ้นบ่ได้บ่ให้เมียนำเด้ ได้บ่ โอ้ วานสิได้อยู่นี่เฝ้า สวนยางให้เพิ่นนี่
วันนี้เรามาเดินป่า ธรรมชาติ อือหืออือหือ <laughs> ลำธารแห่งธรรมชาตินะคะทุกคน
ใหญ่หลายครับพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ครับ ใหญ่งามพร้อมพุ่นจ้ะ อู้ เกือบตัน โกนน้อยนึงครับ เกือบตัน สวยเลยครับแดงจังเครื่องขึ้นใหม่ๆ อู้ยจังหนา อันนี้เป็นว่าห้อยลิงกินครับ ห้อยลิงกินพะนะห้อยลิงนะครับ เอาได้บ่นอนี่ เอาบอกไง เอาบอกไงเลยครับ โอ้ ออกไงเลย ยังไงล่ะ ไปนู่นเลยพะนะ มันมีอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ
มันมีหน่อไม้
มีหน่อไม้
หน่อไม้ใหญ่เข้าขาเลย
หน่อไม้ใหญ่เท่าขา ไหนพาไปให้ท่านผู้ชมดูสิ ครับ เป็นความใหญ่พี่น้อง อู
ว้าว
้ อู้ตันดีขนาด
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว เหยียบใช้คนกับซุ่มเล่นฟิตเนสแล้วเนี่ยกันใหญ่ปะเนี่ย เหยียบใช้คนมันซุ่มเล่นฟิตเนสแล้วเนี่ยเล่นกล้ามแล้วเนี่ย เอาพักเอาเว้ย
มันมือติ <laughs> กันนะ
ลำท่าน ไม่พี่น้อง โอ้โห สวยสุดแล้วเนี่ย สวยสุดของปีแล้วครับเนี่ย สวยสุดของปี ปึ๊บ คอยไปคนขี้ทั้งเท่านึงแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้ จากจำหินเท่านึงแล้ว ดู
น้ำมันจาก ความอวบ
สองหน่อนี่ โคตรที่จะใหญ่ ตัน
ตอนทำหน่อไม้เปรี้ยว
โอ้เอามาด้านนี้เดี๋ยว หน่อใหญ่อยู่ด้านนี้ อันนี้เอาไหมไม่เอาแข็งมันจะแข็ง ไม้กระด้ง
ได้ได้ หน่องามค่ะ
ตันไหม
อืม
อย่าเพิ่งนะหันมาด้านนี้อีกนะ หันไปด้านหลังเลยกลับหลังหันเลย หลังหันเลย มาดูหน่อยนี้สิทีนี้ โอ้โหขี้ผู้ชม โอ้โห โคตรของหน่อไม้แล้วครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวหักเว้ยจะลองยังไงงาม มันน่าตื่นเต้นมากๆเลย เอาไหมเล็ก
อันนี้มันเล็กค่ะ เอาไว้ให้มันโตเป็นลำ
ดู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 ความสวย ดูความสวย
โอ้
เอ้ให้ยางมากขึ้นน้ำกรดหรอบุญ
<laughs> พูดนะ
แม่นวะ ขาไปเห็นขาไปอู้ย นี่ก็มี อู้
ว้าว
อู้ แต่น้องไม้ นี่เหรอ ห้อยยาก
ห้อยลิง เพิ่นว่ามีฮอดลิงมากินหน่อไม้ด้วยจ้ะ พูดนะอีกอะ ลิงป่า
เดี๋ยวมานี่ สวยมากเลยครับ แน่นเนื้อแน่น
ใช่
ดู
ว้าว
ข้างล่างก็มี อู้ตรงนี้ก็มี
ชมบรรยากาศ
สนุกกันใหญ่แล้วครับทีนี้ ว้าวุ่นเลยแบบนี้
หน่อไม้เยอะแล้วว้าวุ่นเลยทีนี้ ไม่รู้จะเอาไปยังไงแล้วก็ไม่รู้จะเอาลงยังไงใช่ไหม
ว้าวุ่นเลยทีนี้ ซีรีส์หาหน่อไม้ซีรีส์นี่อยากให้พี่น้องเบิ้งให้จบเบิ้งครบทุกตอนนะครับผมจะเฮ็ดเป็นหลายๆตอน รับรองว่าพี่น้องจะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของหน่อไม้ป่านี้ครับ
จ้ะ
หน่อไรก็อาจจะมีคลิปหน่อไรน้ำอีก
จ้ะ
หลายครับหน่อไม้ ผู้ข้างล่างสั้นจางหลังเนาะ อ๋อ
มันหมดเลย
ซุ่มมันเหี่ยวมันก็เหี่ยวหลายเลย สูงซุ่มสูงก็สูงหลายเลย มันขึ้นมายาก
นี่แต่นี้
ไม่ต้องเอารถไถขึ้นมา
เนี่ย ก็นู้น
ใส่ถุงก่อนไป
ปะ
ใหญ่มาก อุ้ย แข็งเป็นอย่างที่แข็ง
ตัดออกอีก
กระแดงบ่
ก็ได้
กระแดงบ่ล่ะ
ได้
โอ้ โห
ว้าย
แดง นะครับนำมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่หลาย ครับตามมาเลยครับ
ค่อยๆ
ปาด นี่ เป็นไงโพดไงโพดเด้อ
เท่าแขนเลย ตัดเอานั่นให้แน่ แน่นๆนะ เซียนหน่อไม้ ต้องยกให้เขาล่ะเซียนหน่อไม้
ว่าละ
เสียงน้ำตกจ้า ชมบรรยากาศธรรมชาติไปด้วยกันเลยนะคะพี่น้อง
เยอะแยะมากมาย โอ้โหละ สุด
น้อย
สุดมั้งเลยสิ
อืม ขายหน่อไม้ต้มน้ำตัวเนาะ สำหรับสำหรับคนไม่ชอบหน่อไม้เผาครับ สำหรับคนไม่ชอบกินควันไฟ
ติดต่อมาทางนี้ได้จี Facebook
ติดต่อทางใดทางบ่าวหนองบัวเลยครับ ไปให้บ่าวหนองบัวขายให้ครับ
สุดทางเลยเพิ่นเพิ่นบ่เผาครับ เพิ่นจะเอาไปต้มเอา ปอกไปเลย
คนเผาก็มีคนต้มก็มี
อืม
อันเอาไปต้มเขากับปอกลงไปพร้อม
ต้มเอา
ไม่ไปหกอยู่บ้าน
ต้มแล้วอัดถุงเลย
ต้มละอัดถุงครับ
ได้เป็นปีกัน เก็บได้โดนกัน
ปีสองปี
อ่า
ผู้ใดบ่กินก็เก็บได้เป็นที่ห้าปีคนละกัน
สองปีก็ได้พะนะ อืม
มันบ่ฮอดปีดอก เพราะว่าหน่อไม้มันออกทุกปีฮอดขวบปีเขาเจ้าก็ กันบ่กินเขาเจ้าก็ฟาดเขาป่าหาไว้
อืม จั่งซี้ก็ดีเดะเนาะเผา
เอาไว้กินนานเรียกมันบ่มีบ่มีเอา
เผามันก็หลายขั้นตอน
ไปฝากพี่น้อง
อืม
เผามันหลายขั้นตอน
พี่น้องไปแล้ว
อันนี้ต้มเลย
อันนี้ ไม่ดอก
ฮะ
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ผู้คนมาขึ้นมาลอยเผาก็มีนี่ห้อยเผา กินเผา
ผู้เผาเพิ่นก็เผาไป
ที่ต้องไปเอาหน่อไม้ค่ะ
ไทน้องบัวไทน้องบัวอย่าไปเผาไทน้องบัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้น้องบัวเสียไปเผาค่ะ
หาถุงหาถุงนี่คันว่าปอกนี่ก็สิเต็มเสร็จละหลังรถอยู่แล้ว
ว่าสั่นก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลย
สาม สามสามถุงเนี่ยเอาไปปอกก็สิเหลือจัก อยู่จักถุงเคิง
ถ้าได้หน่อไม้ส้ม
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มมื้อนั้นเหรอ
อืม
เอ๊ะหน่อไม้งามเนาะ
เสียดายน้องไม้สร้างมันไปเห็นน้องไม้สมมาหมักมันจะปลาน้องไม้สร้าง
น่ะ
มันอันแก่เบิด
มามันมันเหี่ยว
อืม
เหี่ยวหมดแล้ว
นี่ลงไปบ้างรู้ไหมอะ
ไป เนี่ยเอารถไปจอดนี่ก็เดินเข้าไป
กำลังสิเดินทางกลับครับบัดนี้พี่น้องหลังจากเขาได้หน่อไม้แล้ว ลงภูครับบัดนี้ โอ้หน่อไม้งามอีหลีคันมากหัวขึ้นย่างกันทั้งเทิงพุ่นน่ะ เอาเลยครับเอาเลยสิบ่ได้อยู่ป่าผู้เดียวซะบ่ ขึ้นบ่ได้บ่ให้เมียนำเด้ฮะ ขึ้นบ่ได้บ่ให้เมียนำเด้ ได้บ่ โอ้ วานสิได้อยู่นี่เฝ้าสวนยางให้เพิ่นนี่ โอ้เมฆฝนมากแล้วครับ ไปครับข้าวเมียครับ ก่อนที่ฝนจะตก เมฆฝนมาอีกแล้ว
หลังจากที่ไปเก็บหน่อไม้มา รถก็ติดจ้าพี่น้อง ทางลำบากมากเลยจ้ะพี่น้อง ลำบากยังไง อ้ายแล้วก็บ่หวั่นดอกจ้ะ นักรบหน่อไม้ ภารกิจหาหน่อไม้วันนี้ กลับแล้วจ้า ไม่ได้อยู่ในสวนยาง ทางทุลักทุเลมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหยัง เมื่อยบ่
เขาไทยไป ไปเนี่ย เดี๋ยวไปก็ไปนั่นดีบ่บ่ได้อะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีแบบ ฉันก็ไปข้างไหนบอกว่าไปไปนี่ ไม่ก็ไป
ไม่ก็จะเป็นพัก
ไม่ตรงก็ไปเอาข้ามมาให้ เออเทรถเทข้ามข้ามก็ได้
กว้าง
เออให้มี ให้คนเดินไปเดินมาใส่เกิดเดินไปเดินมาตรงนี้ เขาถึงหนังเยอะเลย แมน คนเรื่องเลย ฮะ หากระสังเขาเข้าพยานเนี่ย
สาธารยันยัง
เอาเขาอีไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิป
สาธาร
อย่าสู้ขึ้นเหียนบบบ
ย่านย่านเฮ็บไหลกว่า
พากินแล้วก็แล้ว แต่เฮฟนี่กินเบิดปีก็บ่แล้วขันเบิดปี